ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมาตามหาไอ้สองตัวนี้เหมือนเดิมนะทุกคน ไอ้สองตัวนี้เลย นี่พุริพุริซันเนอร์แล้วก็เกริวกันซุปนะทุกคน หลังจากที่ผม ตามหาไปในคลิปที่แล้วนะ ตัวเหลือง300ใบก็เอาไม่อยู่นะสำหรับไอ้สองตัวนี้นะก็ สำหรับไอดีนี้ไม่รู้ว่า เป็นอะไรเหมือนกันนะทำไมมันไม่ออกให้ผมสักทีนะ ก็ผมมีตัวแดงอยู่ประมาณ ไหน77ใบนะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะจะมีสีทองมาเปล่านะสำหรับ77ใบนะทุกคนก็รอติดตามนะทุกคนก็ใครที่เข้ามาแล้วฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พุริพุริซันเนอร์กับกิริวกันซุปด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็มาก่อนที่จะไปไอ้นี่ก็ขอเปิดไอ้นี่ก่อนแล้วกันปุ๊บ ได้ระดับ B โอ้โหป้องกัน สีม่วงก็ไม่ได้ไซส์อยู่ละHP โอเคสีม่วงเปิดไปเล่นๆป้องกันโอ้โห ต่อสู้ป้องกันโอ้โห ป้องกันเฮ้ย เกินไปเปล่าเยี่ยม โอ้โห ป้องกันทุกชิ้นต้องมีป้องกันของทองนี่ไม่เหลือแล้วมั้ง SP โจมตีเปอร์เซ็นต์โอ้โหทำไม H ไม่ใช่ HP HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์ว่าน่าโอเคอยู่อย่างน้อยก็ยังโอเคอยู่นะยังใช้ได้แหละ มาทุกคน ตัวแดง เท่าไหร่นะ77ใบนะมา ก็ตามหานี่นะพูริพูริซันเนอร์กับกิริวกันซุปนะตัวที่ยังไม่มีก็น่าจะยังไม่มีโกลิบาสนะไอดีนี้ ยังไม่มีโกลิบาสยังไม่มีคิง ยังไม่มี เมทัลไนท์มีปะยังไม่มีน่าจะยังไม่มีเมทัลไนท์เกโลเกโลซอมบี้แมนเอ้ยซอมบี้แมนมีละ วัคซีนแมนกับฟินิกแมนนะอยากได้วัคซีนแมนกับเกโลร่างสองมากๆนะไปไม่พูดพร่ำทำพีงนะ ก็2 10ใบแรกก็ขอกดต่อยเลยละกัน ไปสตามะแบม ซิลสีม่วง เต็มเต็มคาราเบลเกเวลปุ๊บได้ตัวอะไรแต่อย่าเพิ่งได้ สปริงมาสเตอร์มาอีกแล้วทุกคนโอ้โห
早速調査を始めます。
มันเปิดหัวมาก่อนเลยว่ะสำหรับสปริงมาสเตอร์นะไปทุกคน ไปใน roll ที่2นะขอกด ข้ามไปเลย ปุ๊บ roll ที่2จะได้ตัวอะไรหรือไม่อุ๊ยโอ้โหได้แฮมเมอร์เทสนะครับทุกคนไป ในครั้งที่3นะ roll ที่3ไป โอ้โหไม่มีกระตกกระตุกให้ผมดีใจหน่อยเลย GM โอ้โหสีม่วงมาอีกแล้วนะ2ตัวด้วยนะบีสคิงปะเนี่ยบีสคิงกับฟูเคเกาปะเนี่ย ควรโอ้แม็กสายฟ้าโอเคควรรอกำลังเสริม สีม่วงอีกหนึ่งตัวจะเป็นฮูฮูอาหารมาแล้วได้เป็นมอสคิตเติลเกิลนะร่างแรกนะครับทุกคนไป รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮ้ย ขอกดอนุญาตกดต่อยปั๊บ ซิวโอ้โหไม่มีสีทองให้เลยเฮ้ย ไม่มีจริงๆ บึ้ม ฉันคำโอ้โห ตอนนี้ easy ก็คำไม่ออกแล้วครับน้อง น้องสมายแมนปะ ขออนุญาตกดข้ามไปเลยนะ โอ้โห ไม่มีกระตุกให้มีดีจอกดีใจโอ้ยฟุกเกามาแล้ววะไปทุกคน ก็อีก2โลสุดท้ายนะ กดข้ามไป เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหได้2ตัวหรือเปล่าคิดจะต่อสู้โอ้ มาทำไมมันไม่มีในมันไม่อยู่ในเมตาผมแล้ว ตัวอะไรอีกตัวหนึ่ง เจ้าพวกมนุษย์โอ้ยทำไมไม่เอาบุรีมาให้ล่ะเฮ้ยไม่นะ ไม่นะ บุรีซันเนอร์ลูกรักผมอยู่ไหน กดข้ามไป โอ้ โอ้ไม่ยอมมาตัวเหลืองมี70กว่าใบพุริพุริซันเดอร์ต้องมาในคลิปนี้ อยากได้พุริพุริ โอ้ ข้างแล้ว easy จังหวะนี้ข้างแล้วอยากได้พุริพุริซันเดอร์มากๆนะทุกคนเพราะว่าจะเอามาปลด flicker นะ ขอ ได้ไหม ไม่ให้ไม่ให้ก็จะเอาอ่ะ ไม่ให้ผมก็จะเอา สีทอง สีทองมาเดี๋ยวนี้ ไม่ให้ผมก็จะเอาสีทองมาเดี๋ยวนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ ตัวเหลืองสีทองมาให้หน่อยสักตัวละกัน สักตัวนะ พุริพุริหรือว่า เอริวกันซุปก็ได้ จะเอาเฮือจีนอส มา อีกรอบ เหลือรอบเท่าไหร่เหลือแค่รอบสุดท้ายแล้วปะเนี่ยเหือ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  ได้เป็นหน้ากากหวาน10รอบสุดท้าย กดข้ามไปมีกระตุกนิดนิด กระตุกนิดนิดแค่กระตุก โอเคทุกคน ก็
不快だから死んで
กาลูลูกมาทำไมเนี่ยนี่อัพได้แค่2อันเนี้ย
ヒーローと
ไม่ได้อัพแล้ว มันไม่ได้อยู่ใน meta แล้วนะ สำหรับกาโร่อะ มันอยู่ใน meta ฝั่งฮีโร่แหละแต่มันไม่ได้อยู่ใน meta นี่เลยนะอุ้ยได้ตรงนี้อีก1ใบ8ใบ มันไม่ได้อยู่ใน meta ทีมผมแล้วว่า คนเอ้ยได้ตรงนี้อีก1เดี๋ยวนะ ขออันนี้แป๊บ ปึ๊บปึ๊บ
死んで構わないわよ。
ขอสุ่มน่าจะได้สุ่มอีก10ครั้งนะ เฮ้ยตัวอะไรบ้างวันนี้ที่จะอัพได้เนี่ยเอ้า
死んだ目の
นี่ไงอัพไป
特別に見逃してあげましょう。
ฟืบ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 แล้วก็ ซื้อตรงนี้ไปทุกคนปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บแล้วก็อัพไปสัก นิดนึง โอเค น่าจะได้อยู่ ละมั้งละมั้ง ไป ตัวแดงอยู่ไหนขี้เกียจเดินไปหาตรงนั้น กดนี่อีก ปึ๊บปึ๊บนี่ไง9ใบ ซื้ออีก1ใบปะ ขอได้ไหมพุลิพุลิซันเนอร์ลูก พุลิพุลิซันเนอร์เอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกแบบนี้หรือว่าอะหรืออะหรืออะหรือ อะหรือว่า โอเค ลูกรักไม่มาให้สักที สำหรับ พุลิพุลิซันเนอร์ ไหน กับเกริวกันซุป2ตัวลูกรักที่ออกมาทุก ID พอ ID ที่อยากได้มันกลับไม่มาให้ทุกคน งงปะ easy งงนะแบบนี้ easy งงนะทุกคนก็ <laughs> มาอัปเดตกิจกรรมกันนิดนึงนะทุกคนก็สำหรับ กิจกรรมที่ใช้กระป๋องม่วงนะตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะทุกคน รีบมาทำนะรีบมาทำตอนนี้ผมก็อยู่ แค่เท่าไหร่ 1,300 เองไม่น่าจะถึงนะไม่น่าจะถึงตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนแต่ว่าตรงนี้ก็แลกเอานะทุกคน คนอยากได้อะไรอะ่ะแต่ผมแลกประมาณนี้นะ ก็เหลือๆอาจจะแลกไอ้นี่ ไอ้กลมๆไอ้นี่นะไอ้มันเป็นรูปกาดาวอ่ะเพราะว่า เหมือนว่ายิ่งนานๆไปมันยิ่งไอ้นี่นะ ตรงนี้ผมก็กดแบบนี้เลยกดข้ามไปแบบนี้เลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค น่าจะได้ตรงนี้อยู่ ได้ไอ้นี่มาอีก10นะ แล้วก็ได้ตรงนี้ แล้วก็มาอย่าลืมมาตีตรงนี้ด้วยนะทุกคนเพื่อเอาไอ้แต้มไอ้มันเป็นรูปสีเหลืองๆกระดาวนะทุกคนอย่าลืมตรงนี้ด้วยนะ ไป ฝั่งสีเงาไปกดข้ามไปได้เลยนะสำหรับโหมดนี้นะ มันมีให้กดข้ามก็กดข้ามไปนะเพราะว่า อย่าเสียเวลา นี่ได้มา400กว่าแล้วนะทุกคน เฮ้ย400กว่าเองเหรอ ได้มา500กว่า ยังไงก็ไม่พอนะอาจจะแลกไอ้นี่แหละ แลกของทองเล่นๆนะทุกคนไปสุ่มเล่นๆนะมา ปึ๊บ มาสุ่มของทองกันทุกคนปึ๊บ โจมตีตาคีค่อนข้างจะสวยนะของม่วง โอ้โหแต่ของทอง HP ป้องกัน การบัฟพลังโอ้มีเยอะแล้วการบัฟพลังอ่ะฮัลโหล ฮัลโหลการบัฟพลังอ่ะมีเยอะแล้วอันนี้ล่ะเปิดไป ได้อะไรบ้าง ความเร็ว ของสีม่วงไม่ค่อยสำคัญแล้วอ่ะตอนนี้ คืออยากได้ของสีทองมากกว่านะตอนนี้นะ ปึ๊บ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ เกลืออีกแล้วทุกคนคือ ถ้าได้ตัวแบบตัวอื่นก็ ถ้าแบบได้ตัวพวกนี้ทุกคนอาจจะโชคดีนะแต่สำหรับผมมันเกลือครับมันไม่ได้พูลีกับเกลิวกันซุป ก็อยากได้มันมาเปิดฟิกเกอร์ล่ะเฮ้ยคือมันออกยากออกเย็นจังเลยวะเนี่ย มันออกยากออกเย็นเกินไปแล้วนะสำหรับไอ้สองตัวนี้นะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรทุกคนค่อยๆหาไปละกันเศษมัน รีบๆหาเศษมันเดี๋ยวก็ครบเองแล้วมั้งเดี๋ยวก็ครบเองแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับแล้วมาทำไมล่ะฮีโร่อยากได้ปีศาจเฮ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนก็ easy เกลืออีกแล้วไม่ได้พูลีกับเกลิวกันซุป <laughs> ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรฝากทุกคนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ